ผิวแห้ง
เก็บเลย ไม่ไม่มันไม่เค็ม ไม่ไม่เค็ม มันไม่เค็ม มันไม่เค็ม มันไม่เค็มเลย มันไม่เค็มเลย มันไม่เค็ม ขโมยแล้ว ขโมยดีกว่า
ปัก <laughs> ล่าสุด <laughs> ล่าสุด นี่ นี่นี่
เพชรค่ะ
ล่าสุด
อร่อยค่ะ กินไหม ชูโร่ ชูชีชะ ไม่ควรจะบนรถ
เอาใส่ตรงนี้สิลูกเอาใส่เนี่ย เอาใส่เนี่ย ใส่ก่อน เอา เอา เอา
แดะแดะ
คอยพาลงไปเซเว่นจังคอยนี่ ขึ้นมานี่ อ่ะเราได้แล้ว
ยี่ห้าเนาะ
ยี่ห้า
ไปเลย
มันหนาวเป็นหนาวหน่อยบางคน
ไม่ไม่มีมืออย่ามานอนไปเอาละเกา
บอกตรงนี้เป่าตัวนี้ลูกบอกตัวนี้
ไปไปเลยไปไปเลย
แล้วกบตัวออก อืม นั่นแหละค่ะถูกต้อง เป่าเลยค่ะเป่าลมแรงๆเป่าแห้งเป่าแห้ง <laughs> เป็นการขยายปอดเร็ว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 
อย่าทำวัว กัน
ฮะทำไม ตอนนี้มันคืนที่สามแล้วค่ะ เต้าแฝด เรามานอนวันที่ยี่สิบค่ะ
จะไปเอาละเก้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 า ละเก้าจ้า
ขอนแก่นฝนไม่ตกค่ะ
อยากเอาอยากเอาอยากเอา
เอ้า อะไรคะดูน้องแฝดแทนที่ได้ซื้อกลุ่มปิดเอ้า
อยากเอาอยากเอากิน
แล้วแต่เข้าไม่ได้ก็เลยแวะมาเนาะเอ้าทำไมเข้าไม่ได้ล่ะคะ ซื้อกลุ่มปิดเข้าไม่ได้กดไปที่ อ่าให้คนดูแลเขาแอดมินเขา กดให้เด้อ ดูย้อนหลังก็ได้ เห็นพ่อเขาไลฟ์สดลงเมื่อกี้นี่ก็เลย ไลฟ์ เด็กไม่นอนให้ดูค่ะ ยายทวดหลับยังไม่หลับนะน่ะดูหนังอยู่ใกล้หายแล้วค่ะได้ยา ทวดเป็น อ่า ติดเชื้อดื้อยาก็เลยแบบ อยู่นานหน่อย จะหายแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับบ้านได้คุณหมอบอก
พ่ออะไรมันถึงดังลูกพ่อยังไง
<laughs> มาละ มาละ เอาใหม่สิ
โอ้ย
ไอ้ทำท่าตกใจ
ข้างห้องเขาเกรงใจข้างห้องเขาหน่อย ดีนะยุ่มุ้งห้องสุดท้าย
โอ้ย
เดือดตื่น
ดูเพชรทำดูเพชรทำ
เดือดตื่น
ดูเพชรทำเอา ดูเพชรทำ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างห้องเขาเลย
มีไหม
มี
เอาเหรอ ไหนไหนเอามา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 
ข้างเขามี
เอามามา
เข้าทุกวันออกทุกวัน
ยายขอหน่อยยายขอหน่อยโอ้ยยายขอหน่อย ยายขอหน่อยลูกมา
ไปได้
มายายขอหน่อย มามามายายขอหน่อย
ไปต่อให้ไปเรียนไปต่อให้
พ่ออันนี้เมื่อกี้มันทำไมเสียงดัง
บ่รู้กันแล้วว่ากัดออก
ใครตัดออก
ไว้หรอกัดออก
ไม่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 ยายดูก่อนถ้ามันเป็นเสียงดัง
โอเคโอเคกัดออก
ไม่ไปกระเป๋าเอง
กัดออกแล้ว
อ๋อมันเป็นปีไง
ปะปีปี
ขาดออกหมดแล้ว
อามานี่
ขาดออกมาเป็นปีเลย
ไม่ไม่ไม่ยายยายขอ ข้างห้องเขาได้ยินเสียง
ข้างห้องเขารำคาญมัน
มันหนวกหูลูกหนวกหูนะพรุ่งนี้ค่อยเป่านะลูกนะ
มันหนวกหู
ไม่ไม่เราไปเป่าที่บ้านเราเนาะพรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วไปเป่าที่บ้านเลย
ตอนกลางคืนแล้ว เออพรุ่งนี้ไปปล่อยที่บ้านเรา
โอเคค่ะโอโอเค อืม
เก่งมากเก่งมาก
ยายเก็บไว้ก่อน
ด้วยนะ
ไม่ไม่ฟังฟังฟังยาย
มามาลูกไอ้เราเพเลย
เออเออเออ
มามามา
เออ
เอา
เออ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  เออเออ โอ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 กันนะโอกันพี่น้อง โอกันปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อยได้ไหมหนูจะยาย
จะกิน
ฮะอ่าแบบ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 
อากินอา
อ้าม
อา
อุ้ยหนูจะกัดสิ หนูจะกัดแตกมันจะแตกใส่ปากหนูนะนะมันจะร้องไห้เลยนะลูกนะ
อืม
เออใช่ใช่หนูกลัวไหม
หัว
กลัวไอ้หนูสวัสดีจ้าก่อนสวัสดี
บอจิจ้า
หนูหนูนอนก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เชื่อรถก่อนค่ะ
น้องพลอย
บ๊ายบาย
เออบายบายน้องพลอยรักแม่แอนไหม
ทำไม
รักแม่เท่าไหนลูก รักแม่เท่าไหนคะ รักแม่เท่าไหน
ครอบครัว
เท่าฟ้า รักพ่อเท่าไหนคะ รักพ่อเท่าไหนลูก รักพ่อเท่าไหนบอกก่อน
ชอบหัว
เออรักพ่อเท่าฟ้า
หนูไม่กลัวเลย
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับน้องพลอยนะคะ
กลัว
พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันเอาน้องเพชรมา
ค่ะ
เออ เอาเอาเอาทำไมหนูกัดอะไรหนูกัดอะไร
ถ้ามันเจ็บก็เดินก็มาจัด
เออหนูกัดจนไม่ต้องไปกัดมันมันเจ็บอ่ะ
มาจับอันเนี้ย
เดี๋ยวยายจะตัดเล็บให้เอง
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บโห
พอมันเจ็
อืม
บ
อืม
อะไร
โอ้
เนี่ย
ย
พี่บีทำไมเนี่ย
พี่ลิน
น้องก่อนจ้าจ้าจ้า
จ๋า
คุยอะไรจ้าจ้า
เออหนูเล่นอะไรเอานู่นไงนู่นไงอีกคันนึงอยู่โน่นลูกไปเอามาฝั่งนี้ นี่
หนูอยากนอนนะ
อ๋อหนูอยากอะไรลูก นะมันแตกนะ แตกนะ มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มา
อาจารย์
จ๋ามาปิดไลฟ์ให้ยายก่อนอะ บายบายค่ะ สวัสดีสวยๆสิสวัสดี อ่ะเอารักแม่เท่าไหร่รักแม่เท่าไหร่ รักแม่เท่าไหร่
เก้า พา
รักพ่อเท่าไหน
เก้าพา
รักยายแตนเท่าไหน
เก้าพา
โอ้ยรักรักคุณยายเท่าไหนคุณยายคุณน้าคุณอา
เก้าพา
อ๋อขอบคุณค่ะนอนหลับฝันดีค่ะ
เก้าพา
อุ้ยนอนหลับฝัน